ถ้าเราจะทำเกษตรอินทรีย์เนี่ย ห้ามใช้สารเคมีปุ๋ยเคมี แล้วก็ฮอร์โมนสังเคราะห์ทั้งหมด
แล้วถ้าใครมีปัญหาอะไรเนี่ยนะคะ ก็ถามได้นะคะ ถามทางทีมงานสวพก็จะได้องค์ความรู้ที่เป็นเนื้อแท้ ถามป้าเบิร์ตก็จะได้องค์ความรู้ที่มันเป็นเชิงประสบการณ์นะคะ ปัจจุบันเนี่ย เอ่อ เราได้รับการทาบทามจากทางสวพ ให้ เอ่อ ขยายผล แล้วก็มีการอบรมการปลูกผักในพื้นที่ แล้วมีการตอบรับมากมายนะคะ เราตั้งเป้าไว้ที่ ยี่สิบ คนเนี่ย แต่รู้สึกว่าจะเฉียดเฉียดสามสิบห้าแล้ว เราก็ถือว่าตรงเนี้ยเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอาหารของเรา คนรุ่นใหม่มีความรู้สึกว่าเออเนี่ยเป็นทางเลือกทางรอดทางหนึ่ง ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้เราก็พอใจแล้ว
ของป้าเบสเนี่ยจะเป็นจุดประเด็นในเรื่องของการผลิตผักอินทรีย์ เพราะว่าจังหวัดจันทบุรีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชาวสวนไม้ผลเป็นหลัก เพราะฉะนั้นพวกไม้ผลอินทรีย์เราก็จะมีเยอะนะคะ มังคุดอินทรีย์เงาะอินทรีย์ลองกองอินทรีย์ แต่เรื่องของการทำผักอินทรีย์เนี่ยป้าเบสเนี่ยเป็นรายแรกเลยที่จุดประกายและทำให้ทุกคนหันมา ให้ความสนใจเรื่องของการผลิตผักอินทรีย์ เพราะของแปลงป้าเบสเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องของเกษตรอินทรีย์ เราก็จะมีงานทดสอบเพื่อขยายผลลงในแปลงของป้าเบสตลอด และถึงเวลาถ้ามีผู้สนใจมากๆนะคะ ก็จะมาจัดถ่ายทอดอบรมที่ที่แปลงป้าเบส เรื่องของการอบรมเนี่ยทางสวพหกกรมวิชาการเกษตรเราเนี่ยก็จะเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดค่ะ
ขยับให้เปิดฝาให้เห็นถาดข้างใน เออ โอเคพอ
สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยค่ะพี่เบสเนี่ยเดินเข้าไปหาที่ทำงานนะคะ แล้วพอเข้าไปถึงเนี่ยป้าเบสไม่มีความรู้เรื่องเกษตรเลย <laughs> เราก็ยังตกใจเอ๊ะ คือคนไม่มีความรู้ด้านเกษตร แค่มาทำเกษตรปกติก็ยากแล้ว แต่นี่ป้าเบสจะมาทำเกษตรอินทรีย์นะคะ ก็รู้สึกภูมิใจนะคะ ภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่า อืม มันเป็นแรงเหมือนกับแรงกระตุ้นให้กับเกษตรกรรอบๆเนี่ยได้เห็นตัวอย่างว่าขนาดป้าเบสเนี่ยไม่ได้มีความรู้เรื่องเกษตรเลย ยังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนมาทำเป็นเกษตรอินทรีย์ได้ เพราะฉะนั้นเชื่อแน่ได้เลยว่าถ้าตั้งใจจริงจะมาทำเกษตรอินทรีย์ก็ต้องประสบผลสำเร็จแน่นอนค่ะ
อยากให้อาหารมันเปลี่ยนแปลง แล้วตอนนี้มันก็เห็นวี่แววมันทำได้จริง มันเกิดผลกระทบในวงกว้างคนทุกคนลุกขึ้นมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกเป็นประโยชน์ รู้สึกว่าการที่เรายอมหาคำตอบยอมเสี่ยงด้วยด้วยหลายๆอย่างเนี่ยอย่างน้อยคำตอบเนี้ย มันอาจจะใช่สำหรับใครบางคนนะคะถ้าเอาไปใช้ได้ก็น่าจะพัฒนาให้มันตอบโจทย์ตอบเอ่ออะไรให้มากขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะมันมันองค์ความรู้ที่เราได้มันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะมันเป็นการ สะสมแล้วก็มันเป็นการแบ่งปันแล้วก็เป็นการพัฒนาค่ะทุกๆคนมีส่วนร่วมในกระบวนการนี้หมดนะคะ มันทำให้เราเข้าใจถึงสภาวะการเป็นองค์รวมเป็นการเกื้อกูลกันเป็นทั้งระบบอะไรเงี้ยเราไม่ได้อยู่ได้ด้วยตัวเราคนเดียวนะคะมันเราอยู่ได้ด้วยการพึ่งพิงคนโน้นนิดคนนี้หน่อยอะไรเงี้ยแบ่งปันกันเราเห็นคุณค่าตรงนั้น
เมลอนนี่ทำยากไหม ไม่ค่อยมีคือไม่มีเลยไม่ใช่ไม่ค่อยมีภาคใต้นี่ผมคนเดียวที่ทำสิ่งได้รับเครื่องไม้รับรอง แสดงว่าทำได้ไหมครับอินทรีย์ ต่อไปถ้าใครทำอินทรีย์ทำไม่ได้อย่าเชื่อ
ผมมองว่าเรื่องของกระแสอินทรีย์เนี่ยมันมันมันเป็นกระแสที่ที่แรง แล้วมันตอบโจทย์ในเรื่องของสุขภาพดีมาก ต้องต้องยอมรับความจริงว่าเดี๋ยวนี้คนจะทานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่เหมือนไม่เหมือนเมื่อก่อน จะนิดนึงเอ๊ะปลอดภัยไหม คนกลุ่มนี้เพิ่มขึ้น คนรักสุขภาพเพิ่มขึ้นคนดูแลตัวเองเนี่ยมากขึ้นนะเดี๋ยวนี้ ฉะนั้นพอกระแสเหล่านี้มันเกิดเขาเริ่มรู้เริ่มเข้าใจว่าการจะดูแลสุขภาพมันต้องเริ่มที่ต้นทางก็คือเรื่องของอาหารที่ปลอดภัยก่อนอันนั้นคือเป้าหมายเราเราเป็นอย่างนั้นให้ให้เขาสนใจให้มากขึ้นให้เขาทำให้เยอะขึ้นเขามาดูสิบเรื่องเขาอาจจะทำเรื่องเดียวก็ได้เขามาดูร้อยคนเขาอาจจะกลับกลับไปคนเดียวก็ได้อย่างนั้นเราถือว่าคุ้มละอย่างน้อยที่สุดในสิ่งที่เราตั้งใจเนี่ยมันมันถูก ถ่ายทอดจากคนคนหนึ่งไปสู่อีกคนคนหนึ่ง ถึงแม้ว่าเส้นทางนี้มันต้องต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ ให้เขาเห็นว่าความจริงมันคืออะไรทั้งจากครอบครัวทั้งจากคนรอบข้างทั้งจากอะไรก็แล้วแต่ที่จะไม่เข้าใจในทิศทาง ถามว่ามีท้อไหมมันมีเหนื่อย แต่เมื่อเรานึกถึงเป้าหมายปลายทางเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรเรารู้ว่าสุดสุดท้ายเนี่ยชีวิตคนเราเกิดมาหนึ่งครั้งเนี่ยเราได้ทำอะไรบ้างได้ตอบแทนอะไรบ้างให้กับแผ่นดินโดยที่เราไม่ต้องไปประกาศว่า เป็นแบบโน้นเป็นแบบนี้แต่เราทำเลย
บางท่านเนี่ยเป็นวิทยากรส่งเสริมให้เกษตรกรในชุมชนค่ะทำเกษตรอินทรีย์ลุกขึ้นมาเป็นเป็นต้นแบบนะแล้วก็ทำให้เขาเห็นว่าทำได้แล้วก็สามารถที่จะทำได้ดีโดยเฉพาะเกษตรกรหัวก้าวหน้าบางรายเนี่ยสามารถที่จะ หาตลาด ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเกษตรกรต้นแบบเกษตรอินทรีย์เหล่านี้ ลุกขึ้นมาแล้วก็รวมกลุ่มเกษตรกรอื่นๆนะคะแล้ว ลักษณะของการหาตลาดร่วมกันเนี่ยมันก็จะช่วยผลักดันให้มีคนเข้ามาอยากทำเกษตรอินทรีย์มากขึ้นนะคะเพราะว่าหนึ่งเห็นประโยชน์ที่ตัวเองจะได้เรื่องของสุขภาพสองเห็นประโยชน์ว่าอ่ะมันสามารถทำให้เกิดรายได้ได้อย่างยั่งยืนด้วย
ท่านผู้ชมครับสิ่งที่คนทั้งคู่ทำนั้นไม่ได้มีคุณค่าความหมายต่อตัวเองเท่านั้นนะครับ แต่ยังได้ปลุกความตื่นรู้แล้วก็สร้างความตระหนักให้กับคนในสังคม ได้มองเห็นความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยของอาหารในบ้านเรานะครับซึ่งนี่เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทุกคนในประเทศนะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เราสามารถรับผิดชอบต่อตัวเองได้นะครับอย่างน้อยก็เริ่มจากการเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคเปลี่ยนทัศนคติและค่านิยมเดิมๆนะครับซึ่งทุกวันนี้เราก็มีพืชผักผลไม้อินทรีย์ที่เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยต่อชีวิตเรา มากขึ้นกว่าสมัยก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าตัวเราจะเป็นคนเลือกหรือกำหนด ซึ่งไม่ว่าเราจะตัดสินใจเลือกอะไรสุดท้ายแล้วมันก็มีผลต่อชีวิตของตัวเราเองนะครับ พบกับคนค้นคนเวลาใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ